ครับ สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับชายบ้านนานะครับ วันนี้ก็มาเดินเล่นตามทุ่งตามนานะครับ เช่นเคยมาอยู่กับอาจารย์หนึ่งนะครับ เมื่อวานก็ เช็ครถสลักหงสลักหักนะครับ วันนี้ก็มาไถนาเหมือนเดิมนะครับ ก็ วันนี้มาแบบ มาดูนะครับ การไถแบบมีปลวกนะครับ มีปลวกนะครับ ว่าจะไถยังไงให้แบบสวยงามนะครับ นี่ครับ รถไถมันใหญ่ข้างนู้นก็คันนา ตอนนี้ก็ต้องดันแบบให้มันพอดีรถไถครับ พอดีตัวรถไถก่อน ดันปลวกให้พอดีรถไถก็แล้วก็วางผานให้มันพอดีครับ กับตัวรถไถ วันนี้มาดูอาจารย์หนึ่งครับ ว่าดีครับปลวก ใหญ่ครับ ก็ อาจารย์หนึ่งก็จะไถแบบไหนนะครับ ไถให้พอดีรถไถดันนะครับ ดันให้พอดีตัวรถไถนะ ถ้ารถไถแบบสี่สิบเจ็ด สี่สิบห้าเนี่ยก็วิ่งแบบพอดีครับ เก็บงานได้ปกติ แต่นี้ก็ต้องแบบดันก่อนครับ ดันให้พอดีกับตัวรถไถแล้วก็ ค่อยไถครับ นี่ ดูสิครับปลวกครับโอ้โหใหญ่ แถวนี้เขายังอนุรักษ์ปลวกครับ แต่ อนุรักษ์ปลวกกับต้นไม้ ก็ ก็วิ่งอ้อมไปอ้อมมา ใช้หัวสมองนะครับ หามุมหาลาย ทั้งต้นไม้ทั้งปลวกนะครับ เมื่อวานก็ ไถสงสัยจะเจอสงสัยจะเจอตอแหละครับ ถึงได้ เออ เบี้ยตัวยกผานนะครับ หัก มันขาดนะครับ ก็ไปทำการเชื่อมมาเรียบร้อยก็วันนี้ก็มาไถตามปกตินะครับ มันมันพอที่จะแล้งไหมล่ะครับ ฝนสงสัยจะไม่ตกแล้วแหละสงสัยจะแล้งแบบ สิบห้าวันหรือเดือนหนึ่งครับ เนี่ยนี่ครับ เริ่มเริ่มที่จะมาไถเข้าหาปลวกแล้วนะครับ เริ่มที่จะไถเริ่มจะเก็บงานเข้าหาปลวกก็ต้องอ้อมปลวกครับครับอ้อมปลวกให้มันแบบ เหมือนกับการเก็บมุมเนี่ยแหละครับ ไถให้พอแต่ พอดีกับตัวรถครับแล้วเวลาเก็บงานมามันก็จะสวยเลยครับ วางชนต้นไม้นะอาจารย์หนึ่งนะ นี่ นี่ครับ ก็ต้องไถอ้อมปลวกก่อนครับ เรียกว่าวนหาลายนะครับ เพื่อจะเก็บงานแล้วให้มันออกมาแบบ สวยนะครับ ไม่ต้องงงนะครับ ที่ขับวนไปวนมานี่ก็หาลายแล้วก็ เก็บงานไปพร้อมในตัวเลยนะครับ นี่ ก็เพื่อไม่ให้มันเป็นแบบนั่นก็ ไถตรงกลางไปรอบหนึ่งก่อนแล้วก็ไปเก็บมุมฝั่งโน้นแล้วก็ไถกลับมาก็ งานมันก็จะเวลาเสร็จก็เสร็จไปพร้อมกันเลยครับ มัน ไอ้นั่น ผมไม่รู้หรอกครับผมก็ถามอาจารย์หนึ่งอาจารย์หนึ่งเขาก็บอกมางี้ เห็นไหมครับ เสมอเลยครับเสียงแรงไม่ตก เสียงเสมอ ไปเรื่อยๆ แต่พอไปถึงต้นไม้ตรงนั้นก็ต้องแบบบางคนเขาก็ขับอ้อมครับแต่อาจารย์หนึ่งไม่อ้อมนะ อาจารย์หนึ่งเขาก็จะเก็บตรงต้นไม้ต่อเลยครับ นี่ คนเข้าไปเขาก็อ้อมเลยแต่อาจารย์หนึ่งต้องเก็บก่อนครับ เก็บ ไถพอแต่ วางพอประมาณสองผานหรือสามผานนะให้แต่มันพอดีกับตัวรถไถนะครับ ก็ นั่น แล้วรอบหลังมาก็วิ่งผ่านแล้วมันก็ดูแบบ สวยไปเลย นี่แหละครับ แล้วไม่ไปเลยนะครับก็ต้องไปเก็บฝั่งนู้นอีก มันไม่เหมือนกับการไถไร่นะครับไถนามันต้องแบบ ละเอียดอ่อน จันหนึ่งก็เก็บข้างต้นไม้ ครับ บางคนก็บอกว่าเสียเวลา ไถอ้อมไปเลยแต่ จะไถอย่างนั้นก็ได้นะครับแต่มันดูไม่สวย แต่จันหนึ่งก็ต้องทำอย่างนี้ก่อนเก็บงานก่อน แล้วเวลาวิ่งรอบสองมามันก็ ไม่มีการแบบ นั่นมันจะดูเหมือนกับรถเล็กเราไถเนี่ยแหละครับ รถเดินตามสมัยก่อนไถครับ ก็อย่างนั้นนะ ครับไถปึ๊บ ครับ แล้วก็ไปวางตรงนั้นต่อเลยนี่ ครับนี่ครับ มันก็ ลากไปฝั่งโน้นแล้วก็ไปเก็บมุมอยู่ฝั่งโน้นต่อเลยนะครับ นี่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม